ช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะ มีพ่อค้าแม่ค้าชาวลาวที่เดินทางมาซื้อขายสินค้าที่จุดผ่อนปรนการค้าในจังหวัดบึงกาฬอย่างคึกคัก ประชาชนก็คาดหวังว่าการเปิดจุดผ่อนปรนตามแนวชายแดนไทยลาวที่เพิ่งจะเปิดมาไม่กี่วันนี้นะคะ จะทำให้การค้าขายเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าถึงช่วงบ่ายมีพ่อค้าแม่ค้าชาวลาวนั่งเรือหางยาวนำสินค้าอุปโภคบริโภค พืชผลทางการเกษตรเข้ามาจำหน่ายภายในตลาดนัดไทยลาว อยู่บริเวณริมแม่น้ำโขง ลานพญานาค ตำบลปากคาด อำเภอปากคาด จังหวัดบึงกาฬกันอย่างคึกคักนะคะ บริเวณนี้ก็คือจุดผ่อนปรนการค้าบ้านห้วยคาด อำเภอปากคาด ด่านประเพณี บ้านหงทอง แขวงบอลิคำไซ ประเทศลาว สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 2 ของการเปิดประเทศไทยลาวที่อนุญาตให้เดินทางเข้าออกประเทศได้เต็มรูปแบบค่ะ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขยังคงคุมเข้มตามมาตรการป้องกันโรค ทางเจ้าหน้าที่ทางอสม.ก็ให้บริการตรวจ ATK ก่อนเข้าประเทศนะคะ ชาวลาวที่เดินทางมาจะมีค่าใช้จ่ายก่อนเข้าประเทศไทยจำนวน 100 บาท ก็คือเป็นค่า ATK 80 บาท ค่าด่าน 20 บาท ทุกคนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะ แล้วทุกวันจันทร์ที่ลานพญานาคแห่งนี้ก็จะมีตลาดนัดไทยลาว ซึ่งถือว่าเป็นตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดในอำเภอปากคาด จะมีพ่อค้าแม่ค้านำสินค้าจากฝั่งลาวมาจำหน่ายนะคะ มีสินค้าที่ซื้อกลับไปนำจำหน่ายด้วย และนำกลับไปใช้ในครัวเรือน พ่อค้าแม่ค้าต่างก็คาดหวังค่ะว่าการเปิดจุดผ่อนปรนตามแนวชายแดนไทยลาวตลอดแนวลำน้ำโขงนั้นจะทำให้การค้าขายระหว่างชุมชนสองฝั่งโขงกลับมาคึกคัก แล้วก็ทำให้เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวค่ะ